เออไอ้เฮียเจ๊อยู่ไหนอะ
เอาท่านผู้นำล่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวท่านผู้นำ
ไอ้เจ๊ตะโกนเสียงหน่อยมึงอยู่ไหนเนี่ย
ท่านผู้นำกลับไปตรงกลับไป
ตะโกนไม่เห็น
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจ๊อยู่นี่เจ๊อยู่นี่
ตรงนี้ก่อน โอเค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 
แล้วมึงคิดสภาพนะสมมติว่าเราไปเจอตัวหน้ากากใช่ปะที่มันจะปลอมเป็นเพื่อนเรา
เฮ้ยถึงเวลาแล้วอ่ะ
และไอ้เจ็ดโดนนะ ถ้าไอ้เจ็ดถ้าถ้าไอ้เจ็ดโดนนะเราจะเหลือเฮียเราจะจะรู้ไหมเนี่ย
ไอ้เจ็ด
ใส่หน้ากากฮอลโลไอ้เหี้ยหน้ากาก
เฮ้ย จริง
ทำไมมันต้องมีอันนี้ขั้นข้างหลังวะกลัวตกเหรอ
เร็วหน่อยซิล
หน่วยซิลโอ้โหลิฟต์ว่ะ
โอ้เป็นลิฟต์อ่ะเพื่อน
เฮีย
อย่างโหดเลย
ลิฟต์ลิฟต์หันษาด้วยและลิฟต์โคตรเล็ก
มึงมอนมอนส่วนใหญ่ที่อยู่ในลิฟต์แม่งโหดไอ้เหี้ยกดหน่อยคนหนึ่ง ไอ้แบบเซิร์ง
ทุกคนทุกคนไม่ต้องเต้นเป็นเฮียอะไรวะทุกคนเป็นเฮียอะไรตอนขึ้นอยู่ต้องเต้นด้วย
เซิร์งออกเซิร์ง
เสียงระเบิด
โอ้ดันดิ
โอ้ยติด
เฮ้ยอะไรอะอะไรเหลืองๆอ่ะ
ประตูประตูประตู
โอ้ เฮ้ยโอ้โห เต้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 เข้ามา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 ปิดปิดปิด โอ้โอ้ย
ใครมีใครโดนกัดปะ
พ่อตาย
มีใครโดนกัดปะ
โอ้ย
ไอ้เจ็ดโดนเหรอ
อืม
และเรา
ไม่โดนไม่โดนครบครบครบ
ไอ้แปมโดนปะ
ไม่
กูโดนเต็มที่เลยเย็ดแม่
ใครโดน เออเรียบร้อย
ไอ้เจ๊กับกูโดน
ไอ้เหี้ย
อ่าแล้วเราจะไปยังไงอะไปทางนี้ไฟอะฉันต้องเข้าทางนี้ไฟอะ
เราต้องเข้าข้างหลังวะ ทางที่ไฟอยู่ไหน
อ่าหนีไป
ทางนี้ไฟอยู่ไหน
น่าจะข้างๆบ้างไม่ใช่แถวเนี้ยน่าจะเป็นอีกทางเข้าหนึ่ง
เอ้ยทางออกที่นี่อยู่ตรงไหนวะ
ทางนู้นทางนู้นข้างล่างข้างล่าง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ เจ็บจี๊ดแล้วไหวอะไอ้เจ๊กำลังหาทางหนีไฟให้อยู่เพราะเจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยอะไรอะ ล้อมูฮ่าฮ่า
อาจิกือ หยุดเล่นไอ้เหี้ย
ไอ้มอนอยู่ไหนไอ้มอนมอนตายแล้วเหรอ
อยู่นี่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 ครับครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ปากเลย
ไอ้เหี้ยกูคนสกลกูกลัวมึงเหรอกูไม่กลัวมึงหรอก ไอ้มอนมึงโชว์สเต็ปฆ่ามันได้ป่ะ
ไม่กลัวจริงเหรอไอ้สัตว์จริง
มึง
เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่นี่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 เพื่อนกูอยู่นี่
กลัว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 
เอ้ยใครดันกู
โอ้เย่
มันมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันมันวิ่งอ้อมแน่เลยมันวิ่งอ้อมแน่เลยมัน
โอ้
อ่ะรอดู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 
วิ่ง อ่าอ่ามันวิ่งอ้อมปะถ้ามันฉลาดขนาดนั้นก็คือสุดยอดเลยด้วย
มันเป็นแค่หมาโง่นะเว้ยตายังไม่มีเลย
ถ้ามันกระโดดมา ได้ไม่มี
มันไปฟ้องพ่อมันว่า
เฮ้ยมันกำลังจะอ้อมจริงเพื่อนมันอ้อมจริงเพื่อน
อ่ะ
รุ่นนี้ไม่พูดเล่นนะ
เฮียมันมันมันชัน มันฉลาดว่ะ มาแล้ว
ไปแล้วก็ไปแล้ว เฮ้ย
มาได้ปะมาได้ปะ
เฮ้ยมาได้มาได้
มาได้เฮียโอ้มึงโอ้เฮีย
ไอ้มอนมึงมีอาวุธมึงไปตีมันดิ
โอ้เฮียแม่ง ใครโดน
ไอ้ ใครพูดไม่ได้ เอาเอาเอาเชอร์เวลให้กูเดี๋ยวกูสู้มันเอง
จะมาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยหมาไอ้เหี้ยกูคนสกลมาดิ เอาวู
ไอ้สัตว์
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเพื่อน
ไหนอะมาดิไอ้เหี้ย คนสกลไม่ได้กินหมาทุกคนหรอกเอาวู ไม่เห็นมาเลยอะไปเลยมั้งเนี่ยเจอแล้ว
ดู
ดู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 
อ่ะดูดูดู
มามามา โอ้ยสองตัวเลยเหรอนี่ก็เกินไปนะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันมันมันเคลื่อนที่ค้างหรือว่ามันกากไว้ <laughs> เจ็ดโดนกลับ ก็คือจะบอกว่าไอ้หมาเวลามันโจมตีใช่ปะคือฟังไว้ก็คือมันจะมีจังหวะให้เราไปเข้าไปตีได้เว้ยถ้าเราหาจังหวะนั้นดีๆตีได้แต่เมื่อกี้ผมคิดว่ามันเกมมันค้างไง คือแบบมันค้างมันค้างนานเกินจนผิดปกติและผมก็ไม่คิดด้วยมันจะมีสองตัว
ไอ้เหี้ยสัตว์เหี้ยสัตว์นี่กูเปล่านี่กูเปล่าเหี้ยเหี้ยสัตว์เอาเลยครับผมตอนนี้เราเจอ
กูไม่อยากดูไอ้ม่อนไว้สัตว์
จบดิจิตอลนะครับโอเค
ไอ้แปมเหนื่อยอะแปมเหนื่อยอะไรวะ
ขับได้ใช่
แปมเหนื่อยแล้ว ไอ้เหี้ยทำไมว่าไอ้เหี้ยทำไมรูปแบบนี้แม่งมอนเยอะจังวะไอ้เหี้ย นี่ไงมดพารานอยกูไม่เห็นศพตายกูตายคนแรกทำไมกูมดพารานอยวะ
กูกูกูเห็นทุกคนเลยแต่กูไม่พันแต่กูกูไม่พันละดอยงง
ไอ้เหี้ยตอนแรกคิดว่าตัวเดียวนะเว้ยแม่งมีสองตัวแล้วจบเลย
สองตัวไอ้เหี้ย
เราต้องเก็บเงินให้ได้ห้าร้อยอ่ะเรากูจะไปดาวใหม่เราจะไปดาวใหม่กัน
มึงเห็นพวกกูรัวขนาดเลยเออ
เชี่ย กูกูกูเก่งอะไรเลย
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน
ไอ้เหี้ยแค่จ่ายตามโควต้าในแต่ละเดย์แม่งยังลำบากเลยสัส
ไอ้เหี้ยหาเช้า
เฮ้ยถ้ากูไม่เอาเงินไปซื้อซื้อชุด ซี แอน ซี กูก็ไปได้อยู่มั้ง
หาหาเช้าหาเช้ากินข้าวมีเหี้ย
ของมีต้องมีนะเว้ยอยากได้ชุดมีชุดหมูเด้งนะ เอ้ยติด
เก่งอะไรเหี้ยเลย
โอ้โห
ติด
อ่าเรียบร้อย
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งโดนทำร้าย ครูบาช่วยด้วย
จัดเรียบร้อย ปิดผนึกข้างอาร์เรีย
ไอ้เฮีย
ไปดาวอังคาร
แม่งคุโรสกิไอ้สัตว์
รอ เฮ้ยแต่ที่สึก
มันใช้ไอ้เหี้ยบทที่เก้าสิบไอ้ทำลายล้างเหี้ยอะไรอย่างอะ
เอ้ย
อ๋อไอ้สัตว์อย่างก็เลยเหี้ย
คุโรสกิไอ้เหี้ยลงศพดำเหี้ยอย่าง
ไม่ใช่มัน ลงศพดำนะเฮียท่าโคตรเท่เฮีย
ไม่อะ <laughs> เก้าอี้ยังทำลายไม่ได้เลยเท่ยังไงวะ
ขาย
เออเก้าอี้มันทำอะไรไม่ได้โอ้กระจอกอ่ะ
ไอ้ เดี๋ยวกู
มึงรู้ว่าเก้าอี้งานวัดไม่รับแรงดันวิญญาณเนี่ยใช้ไปก็ไม่มีผล
ไอ้สัสแม่ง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 เหมือนไอ้เหี้ยนั่นเลยสัตว์แม่งเหมือนไอ้เวอร์จิวเลยไอ้เหี้ย
โอ้
เออนั่นเพื่อนเก็บเลย
ของดี
โอ้ย
เพื่ออะไรวะ แทนที่จะเก็บไปขายมึงทำงั้นทำไม
มึงมึงมีเสียง มึงมึงมีมีเสียงมีเสียงหุ่นยนต์
ให้กูไปไว้ก่อนไหมเพื่อน
เสียง
มีเสียงเอ็มเพลงอะเสียงอะไรวะ
ไอ้นี่มันเสียงไอ้นี่มันเสียงกับดักเสียงกับดัก
อ๋อใช่ใช่กับดัก
เสียงเสียงเครื่องตำคุยุกิ
ไอ้เหี้ยพ่อกะ
<laughs> ตึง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 
เป้งเป้งเป้งติ๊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 ง
เออทางกลับเราอยู่ทางไหนนะ
อีฮะ
ทางนี้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยของดี
ขึ้นบน
อยู่นี่
กำลังไปกำลังไป
อ่ะไม่รู้ ไม่น่าใช่นะนี่นะ
อืมเอ้ยให้มอนนำเหรอกูว่าเปลี่ยนคนนำไหม
ไม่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 ผิดทาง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 
มอนไปไหนแล้วมอน พวกกูหลงอ่ะ
ข้างบนน่าจะทางออกวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้อันนี้แบ็ครูม
เอ้าไอสัตว์
ทำไม เออกูไม่นำอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูจำทางไม่ได้กูเดินเล่น
มอนนำเท่ากับตายหมด
อ๋อ เอ๊ะตัวอะไรข้างหน้าระวังนะ
ไอ้นี่ตัวเดิมไงที่เกาะหัว
ไม่ได้ยินเสียงเครื่องตอกเหล็กเลย
เอามันกลับบ้านด้วย
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดนะระเบิดระวังโอ้โหระเบิดสองอันเลยเหรอ
ระวังเครื่องตอกโคโยกิ เฮ้ยแมงมุมเพื่อนซ้ายแมงมุม
แมงมุมแมงมุมแมงมุมมีแมงมุม
นะ
โอ้ยหมอก
มองไม่เห็นเลย
หมอก
ทางกลับเราอยู่ไหนวะเฮีย
อ๋อ
ไม่ใช่มันไม่น่าใช่
หมอกหมอกมันหมอกมันปิดได้นะเอาจริง
ให้มัน
มัน
ต้อง
ทาง
มาทางนี้
ต้อง
นี้นี่หว่า
แล้วก็ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เออเลี้ยวซ้าย
ต้องเดินเดินคำคำหาหายาหายเนี่ยเดี๋ยวกูวางไว้ข้างนอกแล้ว มาแล้ววางแล้วอ้าวหรือมันออกกันเลยวะ
ไปจะจะไปจะไปลุงแมงมุมต่อไหม
ดูแมงมุมเหรอลายตัวนั้นอ่ะเราไม่มีอาวุธนะเว้ย
มันไปแล้ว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 ท่านผู้นำมันไปแล้ว
มันนำไปแล้ว โอเคไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันคือเสียงอะไร
กูได้ยินเสียงกระพือปีกอย่างเดียวเลยเฮีย
มีเสียงอะไรตามข้างหลังเรา
แมงมุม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 
โอ้ยเหี้ยแมงมุม
อย่านะ อย่าทำเด็ก โอ้แย่แล้วกูติดอะไรเนี่ย
โย
โอ้ชิบหายแล้วเพื่อน
โย มันไปตามใครอ่ะ
โยโยโย
โย ขึ้นขึ้นขึ้นเสาขึ้นเสาขึ้นเสาเหลืองขึ้นเสาเหลืองเสาเหลืองรอด
ข้างหลังระวัง
อยากเอาพวกมาตีไม่มีพวก
เฮ้ยอย่าบังเอา อะ
<laughs> speedrun ไว้อะ
เยี่ยมเลยไปฉายกูไปแล้ว
อ้าวแล้วเจ็ดอะ
เราเอาไงต่อเพื่อน
เจ็ดเพื่อน ไอไอมอนไอมอนตกตายยังไงดี
ต้องตกตามไปแล้วเพื่อน
เออ
ไฟไฟฉายก็ใกล้หมดแล้วด้วยเพื่อน
ไฟฉายใกล้หมดแล้วไฟฉายเหลือดวงเดียวเจ็ดเอาต่อไอเจ็ดมันไปดูตูดแมงมุมอะ
แต่ครึ่งต้องรีบแล้ว
ไอเจ็ดกลับกัน ไอมอนตาย เป็นเฮียอะไร
โอ้ยเหี้ยเนี่ยเร็วๆไม่ก็ไปหาที่อื่น
ไฟฉายจะหมดแล้ว
ไฟฉายเหลือนิดนึงอ่ะยังหาได้อยู่แต่ว่าก็ถ้าหาก็รีบหาไอ้น้อง
กลับเลยปะเพราะว่าไฟฉายเหลือนิดเดียวมันเสี่ยงเกิน
แต่ยังไม่หรอ
โอ้
หาแล้วเป็น
โห
ไม่มีอะไร ของเรา
กลับเลยก็ได้ปะแล้วค่อยไอ้เจ๊ตามมาไอ้เจ๊เดี๋ยวตามมานะไอ้เฮียกลับก่อนนะ
มันไปข้างนอกใช่ไหม
เจ็ด
เจ็ดแม่ ทำไมเพื่อนกูหายไปหมดเลยวะไอ้ ไอ้มอดมันตายไปหมดยังวะ พ่อมึงตาย เหลืออันนี้คือเหลือกูใช่ปะแล้วมันยืนแคมป์อย่างนั้นแล้วกูไปไงอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> สัตว์กลัวไอ้ ถ้วยล่ะ เพื่อนหายไปไหนหมดนะ อ่อนจริงๆเลย ยาเรียเดี๋ยวจะเหลือแต่ฉันสินะ ไม่รู้ว่าคนที่หายไปเป็นคนภาคไหนกัน
จากห้าร้อยหกสิบสามบาทมึงอะไรวะแชท
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแม่งการ์ตูนขนาดนั้น
เอ้ยกูหนีแมงมุมได้จริงด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> หนีไปลงนรก
<laughs> กูหนีแมงมุมได้จริงด้วย
กูเห็นมอนอะแล้วก็ไปเลย
ฮัลโหล
อ่าโยโยโยไอมอนเอาของไปเก็บเห็นเจอมอนปะ
เห็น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 
อ๋ออ้าว
เอ๊ะ แย่ละ อ่า มันเป็นไมเคิลแจ็คสัน <laughs> มันจะวิ่งตามหาแม่ ไอ้เด็กขี้
เอาบ้างเลย
ไอ้เจ๊อย่าพูด
เอาบ้างเลย วิ่งตามเลย
เลย เอ้ยมีของด้วยทางซ้าย
มีกับมีถาดคุกกี้
ดูไปดูไอ้เจ็ดก่อนครับดูเจ็ดก่อน
จะดูทำไมอ่ะมันไม่ไปไหนแล้วไอ้เจ๊อะ
เฮ้ย
<laughs>
ไปหาของก่อนละกัน จำห้องบอกไว้เลย
ยาเรียเดโตซะ ของดีซะด้วยดิ แปม
อ่า
ช่วยดูเออ เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูยกเลยยกเลย
กลัวไปข้างนอก
เออ แย่แล้วยังไงดี
มึงมองยัง
มองอยู่กูมองอยู่
กูจะไปนะขับมาไว้ไปดึงคอ
กูยืนค้างเลย
เอาไปเดี๋ยวกูออกเองไป
ออกได้ปะ
ไป
เก็บครบยัง
ครบแล้ว
ถอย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 เลยถอยเลยถอยเลยแม่งมีผี
โอเคโอเค
มันมันมันมีตัวมันมีผีอยู่
ดักไอ้สัส
มอน
เรียบร้อยมันกระโดด stamina มันหายแล้ว
โอ้ยกำไรแบบรวยเหี้ย
เออ โอ้ไม่ก็โตเต็มหมดเลย
โอ้ มีพริกเจ็ตไง
เฮียแต่เจ็ดปะ
โอ้ยสี่ร้อยเพื่อน
เฮีย มึงเอาไปถมที่อ่ะ
เบื้องหลังความสำเร็จหายไปเลยเบื้องหลังความสำเร็จหายไปแล้ว
เออ
เราสมเด็จกู
เอาสติไปอยู่แล้ว
อืม
กำไรที่เหี้ย ตายของแล้วก็ออกเข้าใหม่
ไอ้เหี้ยชีวิต
ไหนดาวใหม่มันเจ๋งขนาดนั้นเลยวะ
ไปใครหยิบมาชาร์จไว้ใครหยิบ
กูกูหยิบกูหยิบ
ใครหยิบชาร์จแบตนะน้อง
เฮ้ยกูไม่ลืมหรอกกูไม่เคยลืมมันชาร์จแบ
โอ้เย็ด
โอ
ต
แม่โ
นี่
้
อ้
มันอะไรวะเนี่ย
ย
เจ้า
มัน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยความยาก
มาสัตว์
ฮัสซาร์ดเวลเอ
เชี่ยวะประสาทเหรอ
เออน่าจะน่าจะประสาท
เหี้ยของแท้วะ
ไปไงเอ้ยมีคนวิ่งนำไอ้สัตว์อย่าพึ่งมองไม่เห็น
มันวิ่งตามแสงไฟมา
เอาเข้าเลยไป
รู้จักแสงไฟปะ
ไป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 
โอ้ยยี่เจ้
หมอกอย่างเฮียอะไรไม่เห็นเฮียอะไรเลย
โอ้อย่าอย่าอยู่ใกล้กันนะระวังนะ
ไม่หรอกมั้ง กูอยู่กับเจ็ตอะพวกมึงอยู่ไหนอะ
เดินตามไฟอยู่
กูเดินตามเสาเหมือนกัน
เดินต่อไป
เออเดินตามเสาเลย
เฮ้ยมันข้ามเสาได้เลยแฮะ เจอเจอเจอกำแพงน่ะเดินเดินไปเรื่อยเจอกำแพง
โอเคเจอกำแพงละ หาประตู
ไปไปไป
เฮ้ยมันมีรอยเท้าด้วย
เจ๊เออไปรอยเท้าด้วยนี่หว่า
ประตูประตูเจอประตูแล้ว
ไป
โอเคไปไปไปทุกคน
เข้าเลย โอ้
โอ้ยด่านปราสาท
โอ้เนี่ยแหละนี่เลยนี่นี่มันด่านเด็ดเลย
เด็กบิวบิวว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เจ๊เจ๊ถอยถอยเอา
ไม่ถือได้แต่ห้ามใส่
เออห้ามใส่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูต้องสูใส่เดี๋ยวกูจะกลายร่างเนี่ย
เนี่ยแล้วมึงได้มึงได้หน้ากากฮอลโล่มาไหนฮะ
เออ
ได้ได้ของได้ของละ กูด้วยเรากูด้วย
โยโกโซ
อ๋อรู้แล้วเราลืมอะไรเราลืมโชเวล
อ๋อ
<laughs> ลืมโช
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปเอานะ ไอ้กลับยากมึงกลับยากอย่าเดี๋ยวค่อยเอา
ถ้าจะไปก็ไปตอนนี้
โอเค
เฮ้ยไอมอนไอมอนของเต็มแล้วไง
วันกลับ เออกูเก็บเองกูเก็บให้กูเก็บให้
งั้นเดี๋ยวกูอยู่กับเจ็ดอะ
เอาสักชิ้นเดี๋ยวกูก็ออก
เออ กูว่าหาติดตัวไปสักสองสามชิ้นอะ
อะไรว่าเจ็ตไม่เขียนว่า we dead all เราจะตายกันหมดแต่ว่า
อ๋อเสียงหุ่นยนต์แน่
สี่
ไปยังอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูหยิบเดี๋ยวกูกลับเลย
โอ้
เดี๋ยวกัน
ไอเจ็ดไอเจ็ดได้ของดีเดี๋ยวเดี๋ยวรอกลับพร้อมกันได้ปะ
เราต้องกำไรห้าร้อยนะเว้ยถึงจะคุ้มอ่ะ
ต้องกำไรห้าร้อยบาทถึงจะคุ้ม
ใช่ค่าด่านเราต้องเอาค่าด่านด้วย เอาค่าด่านมาบวกอีก ได้อะไร
มีอีกไหม
แหวนแหวนแหวนออกกูเต็มแล้วอ่ะ
ของเต็มแล้วใช่ปะ กลับกลับก่อนไหม
ใครจะไปใคร ใครจะอยู่ใครจะไป กูจะไปแล้ว
ไอเดี๋ยวกลับกลับกันไอเจ็ดไอเจ็ดคนเดียวไหวเปล่า สี่เอส
กูไปก่อนนะ
ซี พี เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปขายของอะ
อ้าว
กูเก่างั้น
อะไร ไม่ใช่แต่มันฝนตกอะดิ อย่าใกล้กูนะ
ถือลังไม่นับมั้ง ว้าว ไอหุ่นยนต์เฮียกูว่าอยู่อะไรล่อไฟไอสัตว์
ไป
เนี่ยฟ้าผ่าใส่รัวๆเนี่ย
เฮ้ยสวัสดี
ว่าตายหมดเลยปะเนี่ยถือถือหุ่นยนต์เนี่ยรุ่นนี้ไม่น่าไม่น่ารอดปะ
อะไรวะ
มันต้องแล้วก็วางเว้ยถ้าจะยิน
ถือหุ่นยนต์แล้วไม่จะตายไอ้สัตว์
งง
ถ้ามันได้ยินเสียงสายฟ้าต้องรีบวางเลย เนี่ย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 จะดูฟ้าผ่า
<laughs>
<laughs> จะดูฟ้าผ่า
มันมันต้องดูว่าของอันไหนอันไหนล่ออันไหนล่อฟ้า
วางเลยแม่ง
คนตายกี่เหี้ยวะ งงเนี่ยงั้นก็ ตึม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  ตาโต
อืมอืมหุ่นยนต์เลวหุ่นยนต์คำสาปไม่คำสาปผมไอ้หน้ากากอีกมั้งไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอา
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
สักสองสามร้อยฟ้าฟ้าผ่า
มึงรู้จัก
เกิดอะไรขึ้น
ตายหมดเลยเพื่อน
มึงมึงรู้จักหุ่นยนต์อาถรรพ์ไปอ่ะเราโดนฟ้าผ่าจากหุ่นยนต์เหี้ยนั่นตายหมดเลย
คุณยนต์ อ๋ออ๋อใช่ใช่จะมีสายฟ้าขึ้นใช่ปะ
ตอนนั้นอ่ะถือของถือของมาเยอะไงดูไม่ออกว่าอันไหนอันไหนล่อฟ้า
ใช่สายฟ้าขึ้นเลย
อ๋ออ๋ออันไหนเป็นเป็นตัวของของแล้ววะ
คือกูทิ้งกูทิ้งแล้วกูเดินถอยมา
เออ
อ่ะอย่าเจ็ดอย่าอย่าอย่า
ใช่ป่ะแม่งเดินติดติดยา มึงใส่หน้ากากไปด้วย
กี่บาทอะหน้ากาก
กูเองเอาเลยครับผม ที่เอาของ โอ้
โอเคเห็นการพอดี
เสียงมาแล้ววะ
โอเคครบแล้วอุ้ย
โอ้ยปิดประตูทันไอ้สัตว์
ไปนะไปนะไปเลยนะ
ไปไงไปเลย
ไปดิไปดิไปไปดิกด
ใครทำไมหายไปคนหนึ่ง
โอ้ย แม่งยุก ดีกูปิดประตูไว้ไอ้สัตว์
เชี่ย
ทำไมหายไปคนหนึ่ง
เชี่ย ไม่น่ารอด โหเลือดมึงเห็นรอยเลือดป่ะเพื่อนมึงดูดิ ดูรอยเลือดแม่งไอ้บ้าเอ้ยกับตาเราตาย
เออ
<laughs> เสียงอะไรอ่ะไม่ใช่ยักษ์นี่หว่า
ไอ้เหี้ยเจ็ดตายตายคายานเลยสัส
อาคายานเลยเฮีย ไปกลับไปขายของ
เหี้ยเหี้ยเลือดหายแล้ว
ว่ามึงเห็นนี่ไหมฐานตากบไอ้เหี้ย
เชี่ยไหนท่านตาโกบ
เออ
สัตว์ท่านตาโกบจริง
มึงเอาใส่ไปมึง เอามึง
H E
มึงมึงพกติดไปไว้แล้วก็ใส่ไปใช้
ไอ้เหี้ยมันมันมันมีตัว E แค่ตัวเดียวถ้ามีถ้ามันมีสอง E จะเป็นหี power อะเศร้าเลย
เฮ้ยไม่ใช่มันมี ตัว E แล้วก็มีเลขสามเหรอ
E N E power ใช่เหรอ
มันมีสามอันพอดีอ่ะ E สามเนี่ย
เชี่ย ถามเชี่ย
Request Tele
เชี่ย
ฐานคนใส
เอ๊ะทำไมกดอัปเกรดยานไม่ได้วะ
มึงแต่ทางกลับกันกูว่าไอ้ด่านหิมะตกที่มันมีทางแบบบอกอะกูว่าอันนั้นอะดี
เออก็ดี
เพราะอย่างน้อยมันมีมันเออมันมีทางมาบอกยานแบบเป๊ะๆเลย
เหมือนเหมือนมันไม่มีผีข้างนอก
Is B to อะไรเนี่ย Deploy object
ด้วยมั้ง
ไม่ถ้ามีก็โหดอะ
อู้
เครื่อง teleport วะ
เอ้ยตอน
เนี่ย
teleport มันมันจะแบบอืม
อ๋อไอ้นี่เหรอ
วู
แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
เนี่ยก็ใช้อยู่เลยอ่ะ
มันใช้ยังไงท็อปใช้คุยคุย
วู
มันเหมือนว่ามันปกติมันจะเป็นของถืออันนึงนี่
ไม่รู้เหมือนจะ
ที่แบบสามารถเอาไปใช้ครับ
แสดงว่า
เหมือนกูเห็นมันมันจะ teleport สุ่มไปในข้างในมั้ง
ต้องซื้อเพิ่มด้วย อ๋อนี่ไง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 ไอก๊าซ
ต้องถือ
ต้องเปิดนี่ไง beam up
เออเออนี่ไงนี่ไง
ไอ้แค่ที่กดกดกดให้เพื่อนไปหรือกดให้มันมา
กดให้มาป่ะ
ให้เพื่อนมาเปล่า
เออกดให้มาถ้าถ้าอย่างนั้นมันต้องมี walkie talkie อ่ะอย่างนั้นต้องมี
กดมากดมาไปไม่ได้อย่ามา
walkie talkie อ่ะ
เรียกเรียกกลับได้อย่างเดียวเรียกกลับได้อย่างเดียว
ต้องมีต้องได้กลับประเทศเขาที่เงินไม่เหลือแล้วมาเป็นของต้องซื้อของไปขายรอบนึงกัน
เออว่ะไม่มีตังค์ งั้นงั้น
แล้ว teleport ไงอ่ะ
ทิ้งไว้ก่อน ไม่เขาหน้าถ้าใครใครใครขับมาก่อนใครขับมาก่อนแล้วเห็นว่าเพื่อนชิบหายก็พี่กดแค่นั้นแหละ
ก็รอแม่งตอนนี้อ่ะ
อ๋อมันจะ teleport เพื่อนกลับมาใช่ไหม
ก็ลองตอนนี้
ให้เพื่อนกดกลับ
ไม่ก็ลองตอนนี้อ่ะ กูลองให้ไอ้สัตว์
อาจจะลองตอนนี้ไปละอ่ะกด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 กูเอากู
เอามามามา ไอ้ยมอนกูโดนแล้วมอนโอ้โอ้
เอากู โอ้มาพี่ซี
เฮ้ยมอนโดนแล้วมอน
ละละคืออะไรวะไตตะเกตอ่ะอ่า
กูได้ไฟมึงด้วยมอน
โอเคกูดาวเก้าวิไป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 
เอ๊ะอ๋อของตกแต่ของตกอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ได้ของตก
โอเค
ปลาของหายเอาเอาชีวิต
เอาศพไปเนี่ยกูเอาศพเรียงตรงละ
กูไม่ไหวแล้ว <laughs> เจ็ดอีกแล้ว
ว้าไปดิอยากโดนว้าว่ะ
ไอ้แบบอยากโดนวาร์ปจัดแบบไปสักทีดิ
มัน
มันให้มันไปทำอะไรที่ถูกต้องดิสัตว์
ทำไงวะต้องให้แปมวา
โดนละ
ไอ้เหี้ยเนี่ยได้ได้ร้อยได้ร้อยเจ็ดสิบบาทเองว่ะไอ้เหี้ยโคตรน้อยเลยเห็นไหม
โคตรถูกเลยอะก็ขายวันแรกๆก็แย่
ปิดประตูแล้วไปกันเถอะ
ไม่จะได้เงินแบบเงินไอ้เงินโควต้ากับเงินที่เราได้มันแยกกันใช่ปะ เงินซื้อของอะ
ไม่ไม่เงินเดียวกันเพื่อน
เอาเหรอ ก็คือมึงได้ของมึงได้ราคาเจ็ดร้อยเจ็ดหกนะ เงินเงินที่ได้มาซื้อของคือร้อยเจ็ดหกนะ
โอ้ยเหี้ย
ใช่ใช่เงินซื้อของคือร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ร้อยเจ็ดสิบหกบาท
รวมทั้งหมดไม่มีบิด
ไม่บิดแน่นอน
ไม่กระทูรัวบิดไอ้เหี้ยตังค์คนน้อย
อืม
เอ้ย เออที่นี่ที่ไหนเนี่ยว่ากูอีกรอบนึงเลยเหรอ
อ้าวไปนะไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยเนี่ยไม่หยุดเลยวะ
เฮ้ยพวกนายเป็นคนภาคไหนกันเหรอ
เอา เอาอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกไหม
ไอ้สัส
เอาอะไรอีกไหมไอ้พวกเหี้ย
ไม่เอาแล้ว
อ่า ไม่เอากันได้แหละ
แค่มี teleport ก็พอใจแล้ว
แค่บอก
เอ้ยแค่ดูจะเกิดพอใจแล้วผีที่สัตว์
เอ้ยยอดเยี่ยม
เออ ต่างโลกเลย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง
โอ้ลังพึ่ง
ไอเจ็ดเอาแล้ว
เอาวอกกี้ทักกี้กันโอ้โห
เจ็ดไอ้
ไอเจ็ดมันบอกว่ามันไปดูที่เก็บรังผึ้งจากพี่ๆมาไม่รู้จริงป่ะ
เอ้ยเจ็ดไอ้เด็กเหี้ย
หวังว่ามันจะจริงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมากัดกูแทนไอ้เหี้ย
<laughs> เราชิเอาวับกูเอง เอามาวะ ไม่ทีเพื่อนกูตายหมดแล้วเหรอ ทิ้งรังไว้ไกลๆหน่อยทิ้งรังไว้ไกลๆก็ได้ ไม่งั้นเพื่อนมึงจะโดนกัดอยู่อย่างนั้นนะเว้ย
ตายแล้วเพื่อนกูจะตายแล้วตายแล้ว
หาวอกกี้ทอกกี้อันไม่เจอ
อ้าว
มันอยู่ในดงกันอ่ะ
ส่งมาแก อ๋อเจอเจอแล้วอ่า
โอ้โหแมปอย่างเฮียเลยเจ็ต
โอ้โห เชียร์ไทม์เชียร์
ไอเจ็ตตายด้วยนะ
เชียร์เรา เราสองคนว่ะเฮียโคตรส่งพลังอ่ะปีศาจ
บอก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 ไอเฮียมอนมอนมอน บอกให้แปมเปลี่ยนคาเมล่าเป็นของเจ็ตแล้วลอง teleport มาคือ
เออ แต่ลองเปลี่ยนคาเมล่าไปขอเจ็ดลองเจ็ดไปเจ็ดมาได้ปะ ฮัลโหล โอเควับแล้ววับแล้ว
โคตรเลวเลยเฮ้ยมอนได้ของละ
โอเคเอาเอาวางไว้ในนี้เลย
กระตุก
เดี๋ยว เดี๋ยว ข้างในมีของ โอเครับทราบ
กระตุกมันมีผีเบย ไม่ได้ลงหมดวอกกี้ทอกกี้ได้ยินทุกคนได้ไอ้เงี้ย
มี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 ประตูล็อก
เร็วมากไอ้สัส
มอน มอนตรงของ
มอนมอนระวังหลัง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยก็ได้ไหมกดกดลิฟต์กดลิฟต์
ขึ้นเลยขึ้นเลย
พี่พี่พี่มืดพี่มืดเมื่อกี้พี่มืด
ทำอะไร
พี่มืดพี่มืด
อ๋อพี่มืดมีมีพี่มืดมีพี่มืด
เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ตามหลังมือแบบหรือว่าตื้อดื้อดื้อดื้อเหมือนแบบสไปเดอร์แมนอะ
ฮะอ่ะอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น พอหนึ่ง แอมต่อด้วยเกิดอะไรขึ้น แอมมึงชิบหายแล้วแต่บอกว่าเหมือนบอกว่าจะตายขาเครื่องแล้วก็สัญญาณตัดไปเลย
เราต้องลองไปดูด้วยตัวเองเว้ย เออทางกลับอยู่ไหน
แย่ละ อ่าทาง
ข้างบนปะ
ข้างบนข้างบนข้างบนมาจากข้างบน
อะจึ๊กกึ๋ย
เอาล่ะ สหายของข้าตอนนี้แปมติดต่อได้หรือไม่ฮัลโหลแปม
โอ้ยักษ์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 มันยักษ์ล่ะ ตอนนี้มันยังไม่เห็น มันมันไม่ได้มันไม่ได้ยินมอนเราเราต้อง ก้มๆแอบหลังหินอะ แล้วเราต้องโดดข้ามไปในฝั่ง ก้มต่ำก้มต่ำอุ๊ยตีกูไอเด็กเหี้ย
อุ้ยเฮียเด็กเฮีย
มอนรถมามอน โหถึงไหมเนี่ย โอ้ถึงว่ะ ชิบหายยักษ์มา โอ้โห อย่างเหี้ยเลยนี่ รอดปะอาย
โอเค รอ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 
ดีนะที่กูไม่ต้องส้วิตช์คาเมล่าไอ้เหี้ยเพราะว่าแม่งไอ้นี่เพราะว่ามันเป็นคาเมล่ามึงเองเพราะกูสวิตช์ไม่เป็นสวิตช์ไงวะ
เย ย ไม่เหรอ ไม่รู้ไม่รู้ต้องหา
อืมไอ้น่าจะลิงน่าจะเข้ามามาตอนแรกมันได้กินศพไอ้เจ็ดก่อนแล้วก็เข้ามากินไอ้แปมต่อ
เชี่ย
เพราะเมื่อกี้กูเห็นลิงอยู่ข้างใน
โคตรน่ากลัว แล้วมึงรอดได้ไงมึงแอบเหรอ
เออระหว่างที่มึงเดินกลับไปกูเดินเข้าไปเพราะว่ามันมันเดินแค่ลิงลิงกัดมันเบาไง
อ๋อ
อย่างน้อยก็ไม่เจอยักษ์
เออแม่มึงไอ้สัตว์
อ๋อ อ๋อแต่แต่เมื่อกี้มันยักยักมันบางทางแล้วก็เลยแบบไม่รู้จะไปไงนอกจากอ้อมสุด
โอ้ยโคตรเหี้ยเลย
กูก็ warp เลยกด warp ให้น้อง
วับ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 เลย